ค่ะ ช่องครูลี JO1 นะคะ
เออ
มาฮอดจอดถึงแล้วเด้อพี่น้อง
ทักทาย
มาทักทายพี่น้องแล้วเด้อตอนนี้ทักทายอัน ยูทูบเบอร์
หอมหอม ช่องใหญ่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณของฝากนะคะได้ละของฝากคอยได้ละเด้
ได้ละของฝาก ของฝากกาแฟ
เออ
เรากินแล้วจะได้คิดถึงได้มีพลังถ่ายคลิปเยอะๆเด้อ
กาแฟ จ้าจ้าจ้า จ้าขอบคุณค่ะเอาให้สุขภาพแข็งแรงเหมือนกันจ้ะ
ว่ามีหยังฝากเจ้าดอก ได้เท่านี้ล่ะ
แค่นี้ก็ได้ทักทายกันทุกวันก็มีความสุขแล้วที่ส่งภาพมาให้ดูอิจฉาอิจฉา เดี๋ยวมีโอกาสจะได้ไปมั่ง
แล้วนี่ล่ะมาถึงตอนไหนเนี่ย
เมื่อเช้าโทรหาอยู่
ฮะ
นั่งในรถมาโทรหาอยู่
บ้า โอ้ยไม่ได้รับนี่ไม่ได้ยินเสียงสวัสดีค่ะ ว้าว ไม่ได้ยินเสียงเลย
ครูลีผู้ขยัน
ขยันขยันอะไร
ช่วยดูคลิปครูลีหน่อยนะครับ FC
เพราะว่าคลิปครูลีมันไม่ขึ้น
ช่วยไปเป็นกำลังใจครูลีหน่อยครูลีมาดูสาวน้อยเป็นกำลังใจสาวน้อยตลอด
ครูลีสิถอยเหรอได้นี่ ครูลีก็ยังไม่ได้กลับตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้
ฝาก FC ดูคลิปครูลีหน่อยนะครับ วันนี้ครูลีมาทั้งไลฟ์สด แล้วก็ทั้งถ่ายคลิปนะครับ เดี๋ยวครูลีจะลงคลิปสดๆให้ดู ฝาก FC ทุกคนนะครับ ทุกคนที่มาเนี่ยเชียร์สาวน้อย โดยเฉพาะน้องหญิงนะครับ เป็นหลักนะครับ
เป็นหลักเพื่อน้องอุ๋งอิงนะคะ
จะมาเชียร์น้องหญิงเป็นหลัก น้องหญิง
เด็กน้อยคนนี้
จะลงคลิปทุกคลิปของน้องหญิงนะครับ
ถึงมันไม่ปังก็จะลงอยู่นี่แหละ
ใช่
<laughs> เนาะ
คลิปคนอื่นก็เสริม
น้องบ่าวใต้เนาะ
ใช่ครับลงเลยครับลงอย่างเดียวครับ
คลิปคนอื่นไปก็เสริมไปสาวน้อยไป
เออ ใช่ใช่เอาสาวน้อยเป็นหลัก
ก็ลูกสาวเป็นหลักอะถ่ายได้ขนาดไหนลงทุกคลิปครับ ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจ
เป็นกำลังใจเนาะ
ดูให้หน่อยนึง นี่ข้าราชการเกษียณนะถ้าไม่งั้นไม่มีตังค์มาหรอก
ไม่มีค่าน้ำมันหรอกลูกถามนะว่าหมดน้ำมันเท่าไหร่ อย่าถามเลยว่าหมดเท่าไหร่
ไม่บอกนะ
<laughs> ไม่บอกไม่บอกไม่บอกต้องปิดเป็นความลับ <laughs> เดี๋ยวไปซื้อตั๋วกับซื้อตั๋วหรือยัง
ไม่บอก ยังก็ยังไม่ขายหรอกขายเย็นๆอ๋อเดี๋ยวไว้ดูที่หลัง
ไม่ตั๋วกับพ่อกันชัยได้อุดหนุนไหม โอ้เดี๋ยวอุดหนุนเนาะ เราต้องอุดหนุนสิ
เดี๋ยวไปอุดหนุนพ่อการชัยไปทำบุญด้วย อาจจะไปเที่ยวด้วย
น่าเห็นไหมบ้านพ่อกันชัยสุดยอดเนาะบ่าวใต้เนาะพวกเราไปผจญมาแล้ว
สวัสดีครับ เจอพ่อการหรือยัง โอ้ผมมาชาร์จไฟแรงมาก
ป๊าดแรงมาก
ขับแท็กซี่เหรอ
แท็กซี่ครับ
แกซื้อ
นี่แหละค่ะ
หรือไง
เพื่อนพ่อการชัย
แก๊ปเหรอแก๊ปเหรอ
ของแกเลย
แก๊ปนะ
ได้คลิปหรือยัง
แท็กซี่แก๊ปอ่ะ
ของแก
ท่านผอ.ได้คลิปหรือยังข้างใน
ได้คลิปเดียวก็กำลังจะลง2คลิป
โอ
แค่นั้นแห้ละมันเวทีมันเสร็จแล้วอ่ะ
เหรอ
ก็ยังไม่เสร็จดีหรอกไปถ่ายเลย
เวทีจะเสร็จเหลือจะขึ้นไฟแล้วครับ
โอ้เดี๋ยวไปถ่าย
เหลือจะขึ้นไปแล้วไปถ่ายได้เลย
เมื่อวานนึกว่าจะไม่ทันเวลาเนาะทันอยู่
เดี๋ยวไปถ่ายก่อนเนาะ
ไปถ่ายเลยไปถ่ายคลิป
แอดมินเบนทานข้าวหรือยัง ไม่ได้แซวแอดมินเบน เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในก่อน
ผมก็คิวเสริมอ่ะ เหลือ15%เสียวแวบ
ไปค่ะ เราจะไปดูด้านใน ห่างจากบ้านครูลีก็ประมาณ32กิโลนะคะ ยังไงก็ฝากชมคลิปช่องนี้ด้วยนะคะ ไปดูเวทีเนาะค่ะเนาะพี่น้อง นี่คือบรรยากาศ นี่ค่ะ ไปค่ะไป จอดถึงเวทีสาวน้อยแล้วเด้อพี่น้อง ไปค่ะ ไปดูบรรยากาศกันนะคะ ช่องครูลี JO1 นะคะ ขอบคุณพี่น้องเด้อใจ กดไลค์กดแชร์ให้นะคะ นี่คือบรรยากาศเนาะ ฮอดเวทีแล้วค่ะพี่น้อง มาถึงแล้วนะคะ ขาก็ไม่ค่อยดี แต่ก็อยากจะมา สุดยอดเลยนะคะ เวทีก็เสร็จแล้วเหลือแต่ลงไฟค่ะ เวทีเสร็จแล้วค่ะ เวทีเสร็จแล้ว บรรยากาศเวทีเสร็จแล้วเด้อพี่น้อง ก็เห็นรถนะคะ หลายคันเนาะ สุดยอดเลยค่ะ มาหอดจอดถึงเหลือแต่ลงไฟนะคะ สังกะสีหล่อ นี่ก็เจอเฉลียวค่ะ
อ๋อ
สวัสดีครับ เฉลียวสุดหล่อสวัสดีครับ
ส่วนกำลัง
กินข้าวกินน้ำกันหรือบ่นี่ นอนอิ่มบ่
โอ้ได้นอนชั่วโมงกว่า
เรานอนชั่วโมงกว่าคือบ่นอนให้มันได้หลายๆชั่วโมง ฮะ
มัน คือจังซี่แหล้วแม่สิเก็บสิเฮ็ดไฟต่อ
บัดนี้ไฟต่อ
ครับ
เวทีแล้วก็ไฟต่อ
นั่นครับเฮ็ดสองอย่าง ถ้านอนอีกก็พุ่นละ เพราะเราเคยนอนดึกนะ
อ๋อจ้ะ
พอมาอยู่ในกรุงเทพมันปรับตัวนำบ่ทัน
ปรับตัว
เลิกตีหนึ่งเนาะ
เนาะ
อยู่บ้านผมก็นอนเที่ยงคืนอยู่แล้ว
เออ <laughs> นี่มาตั้งแต่มื้อนั้นบ่ทันได้เมือบ้าน
มันเวลานอนเราพอดี
<laughs> ตั้งแต่มื้อยุง
บ่
<laughs> พู้นละ มากรุงเทพแต่วันที่3พฤศจิกาวันเมื่ออยู่
โอ้ยเดี๋ยวค่อยกลับ
บ่ได้กลับแล้วนำสาวน้อยสิได้เมือ ก็ยังว่ามักสาวน้อย
ทั่วนำกัน
ตัวนำกัน
ครับ
พอดีช่วงนี้มันยังไอ้นั่นอยู่ หาหมอปวดขา
โรคเก่าบ่
ปวด บ่แม่นค่ะ มันเป็นเส้น ยืนหลาย ยืนถ่ายคลิปหลาย <laughs> มันมีความสุขในการยืนถ่ายคลิปเนาะพี่น้อง
ต้องญาติเราย่องด้าตัวนั้นมันถึงอาศัย
ตอนนั้นมันต้องแก้ไขเนาะ
ครับ
อ๋อ
ก็ต้องมีแน่ล่ะ
มื้อนี้ก็สิคนหลายอยู่ดอกวันอาทิตย์เนาะ
โอ้ย
หัวละ200 อ้าวสวัสดีค่ะพ่อการชัยโอ้ยหาเด็กดักเพื่อสิให้เฮาอีกละ กินข้าวแล้วบ่
กินมืดมือ
จำบ่จงหุ่นดี
จอดไกลเซเว่นนั่นเปลืองมาสั่น
แม่นฝากชีวิตไว้กับเซเว่น
มันสิประหยัดให้เปลืองบ่พอ
เฉลียวบอกว่ายังปรับตัวบ่ทันได้เด้อพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเลิกตี 1เด้อค่ะบ่ดึกค่ะ ตี 1เมื่อมันจังรถบ่ติด
ไป4 โมง
มื้อคืนก็มาแต่กาญจนบุรีไปเบิ่งแสงสีมา ปวดขาก็ยังไปเด้หายปวดขาหรอบ่ พอกันใช่
ครับ
หาย
ปวดปานใดครับ
โอ้ ยังว่าลุงบอกซื้อยาอยู่ว่าสิไปซื้อเขาว่าซองละ500กินแล้วมันสิหายเพิ่นว่า ก็สิหายความละวานั่นล่ะ
มาเด้อพี่น้องเด้อมามวน
ผมกินแต่ยาปอกอย่างเดียวแล้วครับ
หัวละ200เด้อคืนนี้ ถ้าแม่นสองคณะมาโฮมกันอาจสิเป็น300พุ่นล่ะ วันที่6แม่นบ่ วันที่6กินซ่าแม่นบ่
ซ่าครับสาวน้อย
ว้ายสิฮู้ได้เมื่อ
สาวหน่อยหนึ่งสาวหน่อยสอง
การนักเหรอ
ขออายาบ่
ฮะ
ผมมียา
พูดเนี่ย มันก็นอนไหม
นึกว่าพวกอาการนะ
บ่ข่อยบ่เป็นหยังข่อยไอ
I love you
มันแม่นคนเขาทำเนาะ
แม่น เวทีใกล้สิแล้วแล้วเด้อค่ะ เวทีใกล้จะเสร็จแล้ว อีกนิดเดียวค่ะ ล้อมรั้วบ่บัดนี้
มาครับ พร้อมแล้วครับ พร้อม พร้อมระเบิดความมันแล้วครับ
เลิกตี 1เด้อพี่น้อง ผู้ใดพร้อมสิมามาเลยค่ะ รีบมื้อนี้วันอาทิตย์นอนได้หลายแล้วก็ มาเบิง ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ สังกะสีกำลังลงรั้วคอน เสริมนะคะ เวทีเสร็จแล้วเหลือแต่ลงไฟเด้อพี่น้อง นี่ล่ะคือบรรยากาศเนาะ มวนซืนเด้อมื้อแรงนี่เด้อเอาละค่ะพี่น้องคะ มวนๆน้ำกันคลิปนี้ก็
พร้อมจวดครับ
เออ นั่นไอละคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้เด้อค่ะ บอกการใช่กินยาอม อมยา กินเบิดมือแล้วว่ะ
แดดแดดแดด
คลิปนี้ไว้เท่านี้ค่ะ กดถูกใจ
ไม่ได้เคยได้มาไกล
กดไลค์กดแชร์เอากับบ้านอยู่แถวนี้
เอา
จองไว้ก่อน
จอง
มีแหวนยังล่ะบ่มีสิถอดให้เดี๋ยวนี้ไปจำไปอันนั้น
แว่นถือน้ำสากครับ
บ่นี่แหวนสร้างคือกันล่ะนี่
นี่ก็สั่งเอาอยู่ก่อน
ยืมก่อนตัวนี้แหวนปลาหากินกินบ่บก
หลบหลบหลบ
ปาดพี่น้อง
มา
มามามา สุดยอด
เจ้าของอ่าน สวนยางพันกว่าไร่
โอ้ยเศรษฐีตัวนี้ห่วยเพิ่งฮู้ตัวนี้
เบิดอำเภอเป็นของเราเบิด
อำเภอใดไอ้นาย บอกสู่ฟังเนี่ย
คุณครับ
ฮะ
น้ำคุณ
น้ำคุณ
จะไปเด้อ
เป็นหยังมันสิคุณ
น้ำคุณแหม
แต่น้ำบาดาลบ่แต่ก็บาดาลนี่
มาได้ไปเด้อ
มีดอกบ้านคอยบาดาล
บ้านข่อยป้าปามาที่
ป่าบ่ลง
เออ โอ้ยเฉลียวเลย
บ้านผมนั่น
อ่ะ
ย่ำยังกะช่างย่ำฝนตกบุ่มๆก็น้ำบ่มา
เออ
หลาย
มันเป็นมาตรฐานของ
สุดยอด
ต้นเสมอไป
มันสิสลับกันแม่